เฉาก๊วยหวานหวานหนึบหนึบ ผสมผสานกับเม็ดข้าวโพดและเครื่องกะเพรา จึงเกิดมาเป็นเมนู วันนี้ Mancook ขอเสนอเมนู กะเพราเฉาก๊วย วัตถุดิบมีดังนี้กะเพรา พริกกระเทียม ข้าวโพดเฉาก๊วยขั้นตอนแรกหั่นเฉาก๊วย พอดีคำ พอดีคำไหนลองชิม ตำกระเทียมพริก ตั้งกระทะน้ำมันลง ผัดให้หอม น้ำตาลผงปรุงรสผงนัวซอสปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ ผัดให้หอม ผัดไปเรื่อยๆอัญเชิญเฉาก๊วยลงกระทะ ลงไป ผัดต่อเบาๆเติมข้าวโพดลงไปใบกะเพรา แล้วก็ผัดเบาๆเดี๋ยวเละ จัดจาน เรียบร้อยเป็นไง ดู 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 ไปลอง
มาแล้วนี่วันนี้อยากกินกะเพราเหมือนกันแต่เรามีเฉาก๊วยอยู่แล้วเลยลองเฉาก๊วยมาผัดเห็นเขาทำกันใช่ไหมแต่ไม่รู้รสชาติหรอกเราเลยอยากลองมั่ง ลองลองลอง แต่หอมนะ หอมกะเพราแต่ไม่ได้หอมเฉาก๊วยเลยเฉาก๊วยไม่มีกลิ่นหอมอะไรเลยอือหือ อืม มันกินได้ไหมก็กินได้นะมันมีรสชาติกะเพราอยู่แล้วแต่เคี้ยวไปเคี้ยวมาปุ๊บกลิ่นเฉาก๊วยมันตามมาแล้วมันหวานนำเลยตอนเนี้ยแต่แรกกินไปมันเป็นรสชาติกะเพรานะเผ็ด
อืม
เค็มนัวแต่พอเราเคี้ยวไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย มันเริ่มมีกลิ่นเฉาก๊วยตีมา
ไหนผมลอง
พอตีมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีหวานตัดทันทีเลยแต่อร่อยนะอ่ะมันกินได้นะใช่ไหม
เออ
แปลกเนาะแต่ว่าอร่อยอืม
คือข้าวไม่ต้องก็ได้เนี่ย
อืม
กินเล่นๆเพลิน
อืม มันหนึบด้วยแปลกแต่ว่าเข้ากัน ผ่านแหละ โอเค โอเค ไป ผ่านจัง